สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 มีนา 58 นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ R แทนเซตของจำนวนจริง ให้ f g และ h เป็นฟังก์ชันพหุนามจาก R ไปยัง R โดยที่ f(x) เท่ากับ 2x ลบ5 f inverse og x เท่ากับ 4x และ gohx หารด้วย x ลบ1แล้วเหลือเศษเท่ากับลบ21 ให้ c เป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดที่สอดคล้องกับ h x ลบ c เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2ลบ2พิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ f o h ของ c เท่ากับ 23 ขอไข่ h บวก g ของ c เท่ากับ 35 ตอนนี้นะครับนั่นหมายความว่าจริงๆพี่แบงค์จะต้องหาค่า c มาให้ได้ ซึ่ง c อยู่ในสมการของ h แล้วเราจะหา h ก็ต้องหาจากตรงข้อมูลแถวๆนี้แหละครับ พี่แบงค์ค่อยๆเตรียมข้อมูลมาก่อนละกัน จากการที่ h ของ x ลบ c มีค่าเท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2ลบ2เราบอกว่าเราจัดรูปให้ได้ hx ก่อน งั้นใช้ทริค a นะครับกำหนดให้ x ลบ c คือ a แปลว่า x เท่ากับ a บวก c แปลว่า h a มีค่าเท่ากับ a บวก c ทั้งหมดยกกำลัง3ลบ3คูณกับ a บวก c ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วลบด้วย2เปลี่ยน a กลับมาให้มันกลายเป็น h ขอโทษครับ เปลี่ยน a กลับมาให้มันเป็น x ก็เลยกลายเป็น x บวก c ทั้งหมดยกกำลัง3ลบ3คูณกับ x บวก c ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วลบด้วย2อยู่นะครับ ทีนี้จะทำยังไงต่อ <coughs> ท่านบอกว่าในที่นี้เนี่ยตอนนี้ hx คือเท่านี้แล้ว เขาบอกว่าให้ c เป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดที่สอดคล้องกับสมการนี้ เราจะทำยังไงดี เรายังมีสมการข้างบนอยู่ ตอนนี้พี่แบงค์กำหนดเก็บตัวนี้เก็บทิ้งไว้ก่อนเป็นสมการ hx นะครับ ทีนี้สมการข้อมูลต่างๆ เรารู้ว่า fx มีค่าเท่ากับ 2x ลบ5เรารู้ว่า f inverse ogx ก็คือเป็นรูปนี้มีค่าเท่ากับ 4x งั้นจากตัวนี้เนี่ยพี่แบงค์ย้าย f inverse ไปอีกข้างหนึ่งก็เลยกลายเป็น gx เท่ากับ f ของ 4x ดังนั้น f ของ 4x ก็คือการเอา 4x ลงมาแทนค่าตรงนี้ถูกไหมครับ ก็เลยกลายเป็น 2 คูณกับ 4x แล้วลบด้วย 5 เพราะฉะนั้น gx ก็เลยกลายเป็น 8x แล้วลบด้วย 5 อยู่ แล้วเรามีข้อมูลต่อมาว่า gohx หารด้วย x ลบ1เหลือเศษเท่ากับลบ21 จากข้อมูล keyword ตัวนี้เนี่ยเพียงได้ว่า gohx หารด้วย x ลบ 1 แล้วเหลือเศษ เท่ากับลบ21นั่นแปลว่ามันคือใช้ทฤษฎีเศษเหลือครับก็คือ g ของ h 1มีค่าเท่ากับลบ21นั่นเอง ลองกลับไปทบทวนเรื่องของทฤษฎีเศษเหลือดูนะครับเพราะว่าตัวนี้มันหารด้วย x ลบ1ก็คือ x มีค่าเท่ากับ1นั่นเอง ในการที่เอามาทำเรื่องทฤษฎีเศษเหลือ แปลว่าตอนนี้พี่แบงค์จะต้องเอา h1 ลงมาใส่ จากตรงนี้นะครับ หา h1 ก่อน แบงค์บอกว่า h1 ก็มีค่าเท่ากับ1บวก c ทั้งหมดยกกำลัง3ลบกับ3คูณกับ1บวก c ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วลบด้วย2แล้วถ้าเราสร้าง gh1 นั่นก็แปลว่าพี่แบงค์เอาตัวที่ได้มาใส่ที่ตรงนี้ปะ g ของ h1 ก็มีค่าเท่ากับ8คูณกับ h1 ลบด้วย5แล้ว ตัวนี้มันเท่ากับลบ21อยู่ใช่ไหม แปลว่าพี่แบงค์แก้สมการนะ 8h1 ก็มีค่าเท่ากับลบ16แปลว่า h1 มีค่าเท่ากับลบ2แต่ h1 คือตัวนี้อยู่นี่เพียงเอาลงไปแทนค่าตรงนี้ได้ไหม ก็เลยกลายเป็น1บวก c ทั้งหมดยกกำลัง3ลบกับ3คูณกับ1บวก c ทั้งหมดยกกำลัง2ลบด้วย2เท่ากับลบ2อยู่ ดังนั้นนั่นหมายความว่าตอนนี้พี่แบงค์เอาลบ2ตัดกับลบ2ทิ้ง หลังจากนั้นพี่แบงค์บอกว่าดึง1บวก c ทั้งหมดกำลัง2ออก ตัวนี้ก็เหลือ1บวก c ตัวหนึ่งแล้วก็ลบด้วย3เท่ากับ0แปลว่า1บวก c ก็เท่ากับ0หรือตัวนี้คือ c ลบ2ถูกป่ะครับ แปลว่า c ลบ2เท่ากับ0ดังนั้น c ก็เท่ากับลบ1หรือ c ก็เท่ากับ2เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาบอกว่า c เป็นจำนวนเต็มบวก ที่น้อยที่สุด ดังนั้น c ที่พี่แบงค์เลือกใช้ก็คือใช้ c เป็น2โอเคไหม ตอนนี้รู้แล้วนะว่า c คือ2แล้วหลังจากนั้นโจทย์อยากได้อะไรเราก็ให้ทำตรงนั้นมา ข้อกอไก่โจทย์อยากได้ FOHC เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ก็คือ f ของ h 2งั้นพี่แบงค์หา h 2นะครับ h 2หาจากตรงนี้ก่อน c ก็คือตัวเลข2แล้วด้วยนะ จากตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เพียงหา h 2ก็มีค่าเท่ากับ2 x คือ2บวก c c ก็คือเลข2แล้วก็ลบกับ3คูณกับ x คือ2 c คือ2แล้วก็ลบด้วย2อยู่ c อ๋อขอโทษครับอันนี้กำลัง3นะ2บวก2ได้4 4กำลัง3ได้64 2บวก2ได้4 4กำลัง2ได้16 16คูณ3ได้48แล้วก็ลบด้วย2 64ลบ48เหลือ16 16ลบ2เหลือ14ถ้าเรารู้ว่าตัวนี้มันก็เลยกลายเป็น f ของ14เพราะฉะนั้น f ของ14พี่แบงค์ก็เอาลงมาแทนค่าตรงนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็น2คูณ14แล้วลบด้วย5ซึ่งคือ28ลบด้วย5ก็คือ23แปลว่าข้อกอไก่ก็ถูกแล้ว ทีนี้ข้อขอไข่ล่ะข้อขอไข่ ทำไงดี งั้นขอพื้นที่ตรงนี้แล้วกันนะข้อขอไข่ก็คือ h บวก g ของ2ซึ่งมันก็คือ h 2บวก g 2เมื่อกี้เรารู้แล้วว่า h 2คือ14 g 2ล่ะ g 2ก็คือตรงนี้ปะครับ งั้น g 2ก็เลยกลายเป็น8คูณ2ลบ5ซึ่ง8คูณ2ได้16ลบ5เหลือ11แปลว่า2ตัวนี้บวกกันออกมามันได้25แต่อันนี้เขาบอกว่ามันคือ35เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็เลยผิด ดังนั้นข้อนี้พี่แบงค์จึงตอบกถูกขอผิดตอบช้อย2นะครับ ข้อนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ยังมีเรื่องของที่ใช้ทริค A บ่อยๆเลยที่เราจัดรูปแต่ข้อนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรามีเรื่องของทฤษฎีเศษเหลือซึ่งทฤษฎีเศษเหลือเราใช้กันตอนม.ต้นเป็นส่วนมาก ตอนม.2 ม.3 นะครับแต่ว่าตอนนี้ทฤษฎีเศษเหลือเราเรียนอีกทีหนึ่งในบทจำนวนจริง แล้วเราก็เอามาใช้กับตอนนี้ได้เช่นกันเอามาใช้ในฟังก์ชัน นะครับตอบข้อ2นะครับ